พระวินัยปิฎก คัมภีร์ที่สามมหาวรรคเล่มหนึ่ง ว่าด้วยพิมพิสารสมาคม และการเสด็จเข้ากรุงราชคฤห์ การที่สิบแปดคัมภีร์มหาวรรค ว่าด้วยพิมพิสารสมาคมและการเสด็จเข้ากรุงราชคฤห์ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อัทโขภควาคยาสีเส ยถาภิรันตัง วิหริตวาเยนะราชคหังเตนะจาริกังปกามิ มหาตาภิกขุสังเกนะสัทธิงภิกขุสหัสเสนะ สัพเพเหวา ติณ บัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระวินัยปิฎกเทศนามหาวิตถารนัยไตรภาคกันที่สิบแปด ว่าด้วยพิมพิสารสมาคมและการเสด็จเข้ากรุงราชคฤห์คัมภีร์มหาวรรค ตามพระบาลีอรรถกถาฎีกาสืบต่อไป เพื่อให้เป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาและพุทธศาสนิกชนทั้งหลายตลอดกาลนาน ตอนบาลีดำเนินความตามวาระพระบาลีที่ได้ยกขึ้นไว้เป็นเบื้องต้น แห่งเทศนานั้นว่าสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ที่คยาศีสะตามพระพระพุทธประสงค์แล้ว ก็เสด็จไปสู่กรุงราชคฤห์กับพระภิกษุพันองค์ ซึ่งเคยเป็นชฎิลเก่านั้นเมื่อสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จไปโดยลำดับ ก็ได้เสด็จถึงกรุงราชคฤห์แล้วประทับอยู่ที่สวนตาลหนุ่ม อันมีพื้นที่เรียบราบดีอันเป็นเจดีย์ใกล้กรุงราชคฤห์มหานคร พระเจ้าพิมพิสารผู้เป็นพระเจ้ามคธ ได้ทรงสดับว่าพระสมณโคดมผู้เป็นสักยบุตร ผู้เสด็จออกบรรพชาจากสักยตระกูล ได้เสด็จถึงกรุงราชคฤห์แล้วประทับอยู่ที่สวนตาลหนุ่มใกล้กรุงราชคฤห์ พระสมณโคดมนั้นได้มีกิตติศัพท์อันดีฟุ้งขึ้นไปว่า เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยความรู้และความประพฤติอันดี เป็นผู้ทรงดำเนินดีในเหตุการณ์ทั้งปวง เป็นผู้ทรงล่วงรู้โลกแจ่มแจ้งเป็นผู้ฝึกหัดบุรุษอย่างเยี่ยม เป็นครูของเทพยดามนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้นำเทพยดาและมนุษย์ทั้งหลายให้ตรัสรู้ เป็นผู้แจกความรู้ให้แก่เทพยดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้ทรงรอบรู้โลกนี้กับทั้งเทวโลก มารโลกมารโลกพรหมโลกสมณพราหมณ์ เทพยดามนุษย์ทุกหมู่เหล่าแล้วประกาศเป็นผู้ทรงแสดงธรรมมีคุณอันดีในเบื้องต้น ท่ามกลางที่สุด ประกาศพรหมจรรย์อันบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงพร้อมทั้งอรรถพยัญชนะ การได้เห็นพระอรหันต์ทั้งหลายเช่นนั้นเป็นการดีดังนี้ ครั้งนั้นพระเจ้าพิมพิสารมคธราช ก็พร้อมด้วยหมู่อำมาตย์คือพวกพราหมณ์และคฤหัสถ์ และคฤหบดี อันมีประมาณสิบสองหมื่น เสด็จออกไปเฝ้าสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าถวายบังคมแล้วก็ประทับนั่งลงในที่สมควรแก่พระองค์ พวกพราหมณ์และคฤหบดีบางพวกก็พากันถวายบังคมแล้วจึงนั่งลงบางพวก ก็เพียงแต่กล่าววาจาปราศัย บางพวกก็ประนมอัญชลีบางพวกก็ประกาศนามและโคตรบางพวกก็นิ่งอยู่ ลำดับนั้นพวกพราหมณ์และคฤหบดีทั้งสิบสองหมื่นจึงพากันคิดว่าพระสมณะ พระมหาสมณะประพฤติพรหมจรรย์อยู่กับท่านอุรุเวลกัสสป หรือว่าท่านอุรุเวลกัสสปประพฤติพรหมจรรย์อยู่กับพระมหาสมณะประการใด สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทราบความคิดของพวกพราหมณ์และคฤหบดีทั้งสิบสองหมื่นแล้วตรัสถามพระอุรุเวลกัสสปว่า นี่แน่กัสสปผู้อยู่ในอุรุเวลาเธอเป็นผู้ เธอผู้เป็นอาจารย์ของพวกชฎิลเห็นอย่างไรจึงได้ละการบูชาไฟเสีย นี่แน่กัสสปเราขอถามเธอว่าเหตุไรเธอจึงละการบูชาไฟของเธอเสีย พระอุรุเวลกัสสปกราบทูลว่าการบูชายัญทั้งหลายสรรเสริญแต่รูปเสียงกลิ่นรสและหญิงทั้งหลาย ข้าพระองค์รู้ว่าอันนั้นเป็นมลทินในอุปธิทั้งหลาย เพราะฉะนั้นข้าพระองค์จึงไม่บูชายัญ ไม่ยินดีในการบูชายัญพระเจ้าข้า สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสถามว่า ก็เมื่อเธอไม่ยินดีในการบูชายัญนั้นเธอยินดีในรูปเสียงกลิ่นรสอันใด ในมนุษยโลกเทวโลกพระอุรุเวลกัสสปกราบกราบทูลว่า ข้าแต่ข้าพระองค์ได้เห็นธรรมอันสงบระงับอันไม่มีอุปธิ ไม่มีเครื่องกังวล ไม่คล้องอยู่ในกามภพ อันไม่แปรเป็นอย่างอื่น อันผู้ไม่ได้อบรมตนรู้ดะรู้ไม่ได้แล้ว อันผู้ไม่ได้อบรมตนรู้ไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นข้าพระองค์จึงไม่ยินดีในการบูชายัญพระเจ้าข้า เมื่อพระอุรุเวลกัสสปกราบทูลอย่างนี้แล้วจึงห่มผ้าลดไหลลงข้างหนึ่งหมอบลงแทบพระบาทสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ากราบทูลว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์เป็นครูของข้าพระองค์ข้าพระองค์เป็นสาวกของพระองค์ดังนี้ ถึงสามหน พวกพราหมณ์และคฤหบดีชาวคฤหัสถ์ทั้งสิบสองชาวมคธทั้งสิบสองหมื่นนั้น จึงได้รู้ว่าพระอุรุเวลกัสสปประพฤติพรหมจรรย์อยู่กับพระมหาสมณะ ลำดับนั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงทราบวาระจิตของพวกพราหมณ์และคฤหบดีชาวมคธทั้งสิบสองหมื่นนั้น แล้วทรงแสดงอนุปุพพิกถาคือทานกถาศีลกถาสัทธกถากามทีนวกถาเนคขมานิสังสกถา เมื่อสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบว่าพวกนั้นมีจิตสมควรแล้วมีจิตอ่อนโยนแล้ว มีจิตปราศจากนิวรณ์แล้ว มีจิตฟูขึ้นแล้วมีจิตผ่องใสแล้ว จึงได้ประกาศสามุกังสิกะธรรมเทศนาคือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ผ้าที่ขาวบริสุทธิ์ต้องรับน้ำย้อมได้ดีฉันใด ธรรมจักษุอันปราศจากธุลีมลทินก็ได้เกิดขึ้นแก่พวกพราหมณ์ และคฤหบดีชาวมคธทั้งสิบเอ็ดหมื่นนั้นว่า ไม่ว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่มีความเกิดเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งสิ้นต้องมีความดับไปเป็นธรรมดาดังนี้ ส่วนพวกพราหมณ์และคฤหบดีหนึ่งหมื่น ได้ประกาศตนเป็นอุบาสกในพระพุทธศาสนา เมื่อพระเจ้าพิมพิสารมคธราชได้ทรงเห็นธรรมแล้วทรงบรรลุธรรมแล้วทรงรู้แจ้งธรรมแล้วทรงหยั่งลงสู่ธรรมแล้วทรงข้ามความสงสัยแล้วทรงถึงความแกล้วกล้าแล้วไม่ต้องเชื่อผู้อื่นในทางพระพุทธศาสนาแล้ว ก็กราบทูลขึ้นว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ความปรารถนาห้าประการของข้าข้าพระองค์พระองค์ ขออ่านใหม่นะครับความปรารถนาห้าประการของข้าพระองค์ ผู้ยังเป็นกุมารอยู่เมื่อก่อนนั้นได้สำเร็จแล้วในบัดนี้ กล่าวคือเมื่อข้าพระองค์ยังเป็นกุมารอยู่เมื่อก่อนนั้น ข้าพระองค์ได้ปรารถนาว่าขอให้เราได้อภิเษกเป็นพระราชาเถิด อันนี้เป็นความปรารถนาข้อที่หนึ่ง ความปรารถนาอันนี้ก็ได้สำเร็จแล้วข้าพระองค์ปรารถนาว่า ขอให้พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาสู่แว่นแคว้นของเรา ผู้ได้อภิเษกแล้วนั้นอันนี้เป็นความปรารถนาที่สอง ของข้าพระองค์ความปรารถนาอันนี้ก็ได้สำเร็จแล้ว ข้าพระองค์ได้ปรารถนาว่า ขอให้เราได้เข้านั่งใกล้พระผู้มีพระภาคเจ้าอันนี้เป็นความปรารถนาข้อที่สาม ของข้าพระองค์ความปรารถนาอันนี้ก็สำเร็จแล้วข้าพระองค์ปรารถนาว่าขอให้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น แสดงธรรมแก่เราอันนี้เป็นความปรารถนาข้อที่สี่ของข้าพระองค์ ความปรารถนาอันนี้ก็สำเร็จแล้วข้าพระองค์ปรารถนาว่าขอให้เราได้รู้ทั่วถึงซึ่งธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น อันนี้เป็นความปรารถนาข้อที่ห้าของข้าพระองค์ ความปรารถนาอันนี้ก็สำเร็จแล้ว ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าการที่พระองค์ทรงแสดงธรรมนี้ดีนักหนาบุคคลหงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิดบอกทางให้แก่คนหลงทางส่องไฟให้ในที่มืดด้วยหวังว่า จะให้ผู้มีตาดีได้เห็นสิ่งทั้งหลายฉันใด พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ได้ทรงแสดงธรรมแก่ข้าพระองค์โดยอเนกปริยายฉันนั้น ข้าพระองค์ขอนับถือพระผู้มีพระภาคเจ้ากับทั้งพระธรรมกับทั้งพระภิกษุสงฆ์ ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าจงทรงจำข้าพระองค์ไว้ว่าเป็นอุบาสกนับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ตั้งแต่วันนี้ไปจนตลอดชีวิตขอพระผู้มีพระภาคเจ้ากับเหล่าพระภิกษุสงฆ์ จงทรงรับอาหารของข้าพระองค์ในวันพรุ่งนี้เช้าด้วยเถิดพระเจ้าข้า สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงรับด้วยพระอาการนิ่งอยู่ พระเจ้าพิมพิสารมคธราชทรงทราบว่าพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงรับนิมนต์แล้วก็ลุกขึ้นถวายบังคมลาทำประทักษิณแล้วจึงเสด็จกลับไป พอสิ้นราตรีวันนั้นพระเจ้าพิมพิสารมคธราชก็โปรดให้จัดอาหารอันประณีตเสร็จแล้ว ก็ให้ไปกราบทูลแจ้งเวลาแด่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าถึงเวลาแล้วพระเจ้าข้าอาหารเสร็จแล้ว ลำดับนั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงครองบาตรจีวรเสด็จเข้าไปสู่กรุงราชคฤห์พร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์พันองค์ ซึ่งเคยเป็นชฎิลอยู่เมื่อก่อนนั้น ก็ในคราวนั้นท้าวสักกะผู้เป็นจอมเทพเจ้าทั้งหลาย ได้ทรงนิรมิตเป็นมานพหนุ่มน้อยเดินออกหน้าพระภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธองค์เป็นประธานในโฆษณาการไปว่าโฆษณาการไปว่า สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้มีพระชวีวันดังแท่งทองสิงคีธรรมชาติ ผู้ทรงฝึกหัดพระองค์เองแล้วผู้หลุดพ้นแล้วได้เสด็จเข้าสู่กรุงราชคฤห์พร้อมด้วยชฎิลเก่าทั้งหลาย ผู้ฝึกหัดแล้วผู้หลุดพ้นแล้ว สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้มีพระชวีวันดังทองสิงคีผู้ข้ามพ้นแล้วผู้หลุดพ้นแล้ว ได้เสด็จเข้ากรุง ราชคฤห์ พร้อมกับชฎิลทั้งหลายผู้ข้ามแล้วผู้หลุดพ้นแล้ว สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้มีพระชวีวันดังทองสิงคี ผู้มีพระอินทรีย์สงบแล้วหลุดพ้นแล้วได้เสด็จเข้าสู่กรุงราชคฤห์พร้อมด้วยชฎิลเก่าทั้งหลายผู้สงบแล้วผู้หลุดพ้นแล้ว สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นเป็นพระทศวารผู้เป็นพระทศวะ ทศวาสนะครับไม่ใช่ทศวาสผู้เป็นพระทศวาสพระทศพล ผู้รู้ทศธรรม ผู้ประกอบด้วยทศธรรมผู้มีบริวารพันหนึ่ง ได้เสด็จเข้ากรุงราชคฤห์แล้วดังนี้ ชาวพระนครได้แลเห็น อาอมอมรเทวราชทั้งดังเนี้ยนั้นอมรเทวราชครับ ก็กล่าวกันว่ามานพหนุ่มน้อยนั้นสวยงามนักหนา น่าดูนักหนาน่าเลื่อมใสนักหนามานพหนุ่มน้อยนี้เป็นบุตรของใคร เมื่อชาวพระนครกล่าวกันอย่างนี้ท้าวโกสีสักกะเทวราชก็ได้ตอบชาวพระนครว่า นักปราชญ์ผู้ใดเป็นผู้ฝึกหัดทุกทุกอย่างแล้วเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วเป็นผู้ไม่มีผู้เปรียบ ผู้เป็นพระอรหันต์เป็นผู้ทรงดำเนินดีซึ่งมีอยู่ในโลกเราเป็นผู้ปฏิบัติของนักปราชญ์ผู้นั้นดังนี้ ลำดับนั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ได้ทรงเสด็จเข้าไปถึงพระราชนิเวศของพระเจ้าพิมพิสาร แล้วประทับนั่งบนบัญญัติตาอาสน์ พร้อมกับด้วยพระภิกษุสงฆ์ ลำดับนั้นองค์พระเจ้าพิมพิสาร มคธราชก็ทรงอังคาสพระภิกษุสงฆ์มีองค์พระพุทธเจ้าเป็นประธาน ด้วยขาธนิยโภชนียาหารอันประณีตด้วยพระองค์เองและประทับอยู่ในที่สมควรแก่พระองค์ ในเวลาที่พระองค์ ในเวลาที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า เสวยเสร็จแล้วพระเจ้าพิมพิสารมคธราช ก็ทรงดำริว่าสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าควรประทับอยู่ที่ไหนหนอ ซึ่งจะเป็นที่ไม่ไกลไม่ใกล้กับหมู่บ้านนัก สมบูรณ์ด้วยการไปมาพอเป็นที่ไปมาของคนทั้งหลายผู้ต้องการ เวลากลางวันไม่เกลื่อนกลด้วยผู้ไม่เกลื่อนกลนด้วยผู้คน กลางคืนเงียบเสียงกึกก้องปราศจากลมพัดเป็นที่รักของมนุษย์ทั้งหลาย เป็นที่สมควรแก่สมณะทั้งหลายเราควรถวายเวรุวันอุทาอุทยาน เราควรถวายเวรุวันอุทยานแก่ภิกษุสงฆ์ มีองค์พระพุทธเจ้าเป็นประธาน ครั้นเท้าเธอทรงกำหนดเหตุการณ์ดังนี้แล้วก็ทรงจับพระเต้าทอง หลั่งน้ำน้อมถวายพระราชอุทยานว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าพระองค์ขอถวายพระเวรุวันอุทยานนี้ ข้าแต่ข้าพระองค์ขอถวายพระเวรุวันอุทยานนั้นอยู่ไกลนะครับใจน้ำ ถวาย แก่ภิกษุสงฆ์มีองค์พระพุทธเจ้าเป็นประธาน สมเด็จพระบรมศาสดาจารย์ก็ทรงรับพระเวรุวันอุทยานนั้น ลำดับนั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงแสดงธรรมแก่พระเจ้าพิมพิสาร แล้วเสด็จอุทาการจากอาจ ครั้นไปถึงเวพระเวรุวันอุทยานแล้วจึงทรงอนุญาตให้ภิกษุทั้งหลายรับอารามด้วยพระพุทธพจน์ว่า อนุชานามิภิกขเวอารามังดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตซึ่งอารามดังนี้สิ้นเนื้อความในพระบาลีตอนนี้เพียงเท่านี้ ตอนอรรถกถา ตอนนี้ไปเป็นเนื้อความในอรรถกถาคัมภีร์ตติยสมันตปาสาธิกาว่า คำว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระทศวาสนั้นคือเป็นผู้ได้อบรมในอริยวาทสิบประการ คำว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้รู้ทศธรรมนั้น คือเป็นผู้รู้ซึ่งกรรมบทสิบประการ คำว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้ประกอบด้วยทศธรรมนั้นคือเป็นผู้ประกอบด้วยองค์ของพระอเสขอริยเจ้าสิบประการดังนี้ ตอนฎีกาในฎีกาคัมภีร์สารถทีปนีได้อธิบายอริยวาทสิบประการโดยสาธก บาลีมาจากพระสูตรอื่นแล้วอธิบายคำว่าทศพลซึ่งแปลว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้มีกำลังสิบประการ และองค์ของพระเสอเสขอริยเจ้าสิบประการ และองค์ของพระอเสขอริยเจ้าสิบประการออกไปอีกโดยพิสดารแต่เห็นว่าท่านทั้งหลายที่ได้ฟังพระไตรปิฎกเทศนาโดยมาก คงได้ฟังคำเหล่านี้หรือข้อเหล่านี้มามากแล้ว เพราะฉะนั้นจึงจะงดเสียไม่นำมาแสดง ส่วนคำว่าทองสิงคีนั้นได้แก่ทองเนื้อดีกว่าทองทั้งปวง เพราะฉะนั้นจึงได้เปรียบพระชวีวันของสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเหมือนกับทองสิงคี อาข้อว่าด้วยทศพลคือด้วยกำลังสิบประการของพระพุทธเจ้านั้นจะยกมาแสดงแก่กำลังกายเท่านั้น คือกำลังสิบประการของพระพุทธเจ้านั้นได้แก่กำลังพระกายหนึ่งกำลังพระปรีชาหนึ่งกำลังพระกายนั้นเทียบเอาด้วยกำลังช้างสิบตระกูลคือช้างปกติหนึ่งช้างคังคยะหนึ่งช้างปันดละหนึ่งช้างตัมพะหนึ่งช้างปิงคละหนึ่ง ช้างคันทะหนึ่งช้างมังคละหนึ่งช้างเหมวตะหนึ่ง ช้างอุโบสถหนึ่งช้างฉัตรทันหนึ่ง กล่าวคือกำลังกายของบุรุษสิบคนเท่ากับกำลังช้างปกติสิบเชือก กำลังช้างปกติสิบเชือกเท่ากับกำลังช้างคังคยะหนึ่งเชือก กำลังช้างคังคังคยะสิบเชือกเท่ากับกำลังช้างปันดละหนึ่งเชือก กำลังช้างปันดละสิบเชือกเท่ากับกำลังช้างตัมพะหนึ่งเชือก กำลังช้างตัมพะสิบเชือกเท่ากับกำลังช้างปิงคละหนึ่งเชือก กำลังช้างปิงคละสิบเชือกเท่ากับกำลังช้างคันทะหนึ่งเชือก กำลังช้างคันทะสิบเชือกเท่ากับกำลังช้างมังคละหนึ่งเชือก กำลังช้างมังคละสิบเชือกเท่ากับกำลังช้างเหมวตะหนึ่งเชือก กำลังช้างเหมวตะสิบเชือกเท่ากับกำลังช้างอุโบสถหนึ่งเชือก กำลังช้างอุโบสถสิบเชือกเท่ากับกำลังช้างฉัตรทันหนึ่งเชือก กำลังช้างฉัตรทันสิบเชือกเท่ากับกำลังพระตถาคตเจ้าพระองค์หนึ่งดังนี้ ที่เนื้อความที่ควรแสดงในการนี้เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้